ดูนี่โอ้แบบว่า เป็นพวงใหญ่มากดูดิ สุกเต็มเลย <laughs> เราเริ่มแบบว่าเกิดอาการอยากกิน มะม่วงหาวมะนาวโห่จิ้มเกลือซะแล้ว <laughs> นะฮะนี่เดินมาดูตรงนี้นี่โอ้โหตรงนี้ก็เยอะ เพียบเลยนี่โอ้โห สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องกายอัพทูมี Channel นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ อัมพวานะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกับ ตลาดน้ำอัมพวานี่แหละนะฮะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาเที่ยวบ้านสวน มะนาวโห่มะม่วงหาวมะนาวโห่ลุงสิรินะครับซึ่งอยู่ด้านหลังนี้เลยนะฮะซึ่งเป็นสวนที่แบบว่า มีมะม่วงหาวมะนาวโห่ให้เราแบบว่าไปถ่ายภาพได้แบบว่าลองลิ้มชิมรสมะม่วงหาวมะนาวโห่กันนะครับถือเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวของอัมพวานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงแล้วก็มีอะไรให้เราได้ชิมกันบ้างเอ่ยนะครับไปเลยจ้าอยู่ด้านในตรงนี้เลย นี่นะครับจุดที่เราเข้ามานะฮะเราเข้ามาอยู่ตรงนี้นี่ แล้วเราก็เข้ามาจอดรถนะครับซึ่งตรงนี้ก็คือจะเป็นร้านจำหน่ายแบบว่าสินค้าแปรรูปของเขาซึ่งอยู่ด้านในตรงนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในสวนเขานะฮะเนี่ยซึ่งยาวเลยนะครับแล้วก็ลักษณะของมะม่วงหาวมะนาวโห่จะเป็นแบบนี้นะฮะนี่นะครับ นี่ อันนี้ผลสุกจะเป็นสีแบบว่าสีแดงออกม่วงๆนะฮะนี่ อันนี้ผลสุกแบบว่าผลดิบ นะฮะนี่ดอกสีขาว นะฮะเนี่ยเขาก็จะดูตามนี้มานะฮะเดี๋ยวไปดูของจริงกัน นะครับ นี่สวนมะนาวโห่นะฮะ ด้านในมีอะไรให้เรา ถ่ายภาพแล้วก็มีของกินนะฮะ นี่จะมีพวกเครื่องดื่มต่างๆนะฮะนี่ ว้าวด้านในสวยอยู่ด้านในสวยนะฮะ สวยสวยสวยบรรยากาศเริ่มแบบว่าเป็นสวน นี่อันนี้คือต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะฮะ นี่อันนี้คือลูกอ่อนเขาเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในสวนกัน เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะอันนี้เหมือนอยู่นะเป็นลูกเล็กๆเราเข้าไปดูด้านในขายผลิตภัณฑ์ของเขานะฮะ เฮ้ยนี่ อันนี้เป็นแยม มะม่วงหาวมะนาวโห่นะฮะนี่ เฮ้ยน่าสนใจอยู่นะ นี่ อันนี้เป็นน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ใช่ไหม โอ้สามารถซื้อได้นะฮะ ขวดละ450 บาทก็ถือโอเคอยู่ ผลิตภัณฑ์เขาดูสวยอยู่ นี่อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะฮะ อบแห้งน่าสนใจอยู่ นะฮะ บอกเลยว่าเดี๋ยวตัวนี้จะต้องไม่พลาดเราแน่ๆเลยนะฮะอบแห้ง เดี๋ยวต้องซื้อไปลองชิมกันดู ฮะ นี่นะครับเดี๋ยวเราพาไปชมสวนมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับที่ เป็นแบบว่าต้นสดๆเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูกัน นี่เลยนะครับนี่ เป็นสวนที่แบบว่า โห ลูกแดงเต็มเลย นี่นะครับ อย่างที่เขาบอกนะครับว่า มะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยมันมีอยู่2 พันธุ์นะครับพันธุ์สีแดงกับพันธุ์สีเขียว นะฮะถ้าพันธุ์สีแดงเนี่ยก็คือเปลือกจะบางกว่า เปลือกจะบางกว่านะครับส่วนพันธุ์สีเขียวเนี่ย เปลือกจะหนากว่า นะฮะ นี่นะฮะนี่อันนี้ยังไม่สุกนะนี่อย่างนี้ยังไม่สุกนี่ อย่างนี้ยังไม่สุกนะครับต้องสีแดงแดงจัดๆนั่นคือสุก นะฮะ นี่ ส่วน นี่ อันนี้ก็ยังไม่สุก <laughs> อันไหนคือสุก <laughs> นี่อันนี้คือสุกนี่สีแดงแดงจัดๆอย่างนี้เนี่ย สุกนะครับนี่ นะฮะแล้วถ้าจัดไปกว่านั้นคือ จะเป็นสีนี่จะเป็นสีม่วงๆอย่างนี้แล้วเนี่ยนี่ เห็นไหมเอ่ยนี่ พยายามจะให้เห็นนะเนี่ยนี่เห็นสีม่วงนี่ไหมนี่ นะฮะอันนี้ถือว่าสุกมากนะครับ จะเป็นผลสีแบบว่าสีแดงเข้มๆเลยอะนะ นี่เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในกัน ดูนี่โอ้แบบว่า เป็นพวงใหญ่มากดูดิ สุกเต็มเลย <laughs> นะ เราเริ่มแบบว่าเกิดอาการอยากกิน มะม่วงหาวมะนาวโห่จิ้มเกลือซะแล้ว <laughs> นะฮะนี่เดินมาดูตรงนี้นี่โอ้โหตรงนี้ก็เยอะ เพียบเลยนี่โอ้โห นี่อุ้ยลูกสีแบบว่า แดงมากแดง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 อันนี้นี่เห็นไหม แดงมากเลยอย่าไม่ใช่องุ่นนะ <laughs> อันนี้เป็นมะนาวโห่นะครับ นี่ นี่เพียบเลยอ่ะ ดูดิ อู้ย ลูกแบบว่าออกทุกมุมเลยอ่ะ ทุกยอดเลยดูดิ โอ้ย ที่เห็นอยู่นี่คือมะม่วงหาวมะนาวโห่นะฮะ ไม่ใช่องุ่นแต่อย่างใดนะครับ แล้วนี่นะครับนี่เป็นมะนาวโห่ที่เราซื้อมานะฮะ เป็นมะนาวโห่อบแห้งนะฮะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ เนื้อสัมผัสคล้ายๆกับมะเขือเทศอบแห้งอ่ะ แต่มีความเปรี้ยว เปรี้ยวกว่า แล้วก็เนื้อก็จะเหนียวกว่า เนื้อจะหนึบกว่านะฮะ ก็อร่อยดี แล้วนี่นะครับเราก็ได้แล้วกับเครื่องดื่ม ถือว่าเป็น signature ของที่นี่เลยเย้นี่น่ากินมากนะฮะ แต่ตอนนี้คือ ที่เราตั้งอยู่เนี่ย โต๊ะเขาจะเป็นโต๊ะเล็กๆเนาะ มันก็จะแบบว่าไม่สามารถตั้งโชว์บนโต๊ะได้อันนี้เป็น มะม่วงหาวมะนาวโห่แบบว่าแช่อิ่ม นี่ น่ากินน่ะดูสิ อร่อยอร่อย หวาน เปรี้ยว แล้วก็ ในส่วนของตรงนี้ นะฮะ นี่เป็นเจลลี่ มะนาวโห่นะฮะ อันนี้หน้าตา น่ากินแล้วจะน่าจะสดชื่นเนาะ เหมือนประมาณว่า มะนาวโห่โซดา เขาจะมีความเปรี้ยวๆนะฮะแล้วก็มี กลิ่นเหมือนประมาณว่า มะนาวโห่ที่แบบว่าเอาไปดองอ่ะมีกลิ่นดองๆนิดนึง แต่กินแล้วสดชื่นดี นะฮะ เรามาลองชิมนี้กัน นะฮะแต่เขาแต่งแบบว่าแต่งแก้วน่ารักดี อันนี้เป็นลักษณะเหมือนประมาณว่า เขาจะปั่นมานะฮะ อันนี้คือจะแบบว่า เปรี้ยวนะฮะเปรี้ยวแบบว่า สดชื่นสดชื่นนะครับแล้วก็เป็นโซดาอันนี้เขาจะใส่นม มันก็จะแบบว่า รสชาติมันจะซอฟต์ๆลงนะมันๆแล้วก็เปรี้ยวๆ ลักษณะเหมือนบลูเบอรี่ปั่น แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศความสวยงามของสวนมะนาวโห่ของลุงสิรินะครับซึ่งเราก็พาไปชมทั้ง ในคาเฟ่แล้วก็ในสวนมาแล้วนะฮะถือว่าเป็นบรรยากาศดีมากนะครับแล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบว่าคนสายคาเฟ่สามารถมานั่งชิวๆชมวิวแม่น้ำได้นะครับแล้วก็ยังไงทางนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับอ๋อและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ